ซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ค่ะ สวัสดีวันตรุษจีนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดู ISUZU MU-X หนึ่งจุดเก้า DVD ปี สองพันสิบหก ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล ตอนนี้นะคะเราได้ลดราคาจากเดิม เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ลดเหลือ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ จะเป็นห้องเครื่องเดิมออกห้างค่ะ คันหน้าเดิม เม็ดอาร์คเดิม ด้านหน้านะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าโครเมียม ไฟตัดหมอก และไฟ Daytime Running Light ด้านข้างนะคะ จะได้แหลกหลังคา กันสาด ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ และบันไดข้าง ล้อแม็ก สิบหก นิ้ว พร้อมยางปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ จะมีกล้องมองหลังค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ภายในนะคะจะมีช่องเก็บของ และ power outlet สำหรับชาร์จแบตโทรศัพท์ค่ะ สำหรับภายในนะคะ จะมีเบาะสีครีมเดิมโรงงาน และเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ และจะมีกระจกไฟฟ้า และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ข้างในนะคะจะมีหน้าจอ DVD และกล้องถอยหลัง และเก๊ะเก็บของด้านหน้าค่ะ
แล้วก็จะมีสมุดคู่มือด้วยนะคะ
และเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ จะมีแอร์สำหรับผู้โดยสารค่ะ สวิตช์แอร์จะอยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีจอกลางสำหรับผู้โดยสาร แล้วก็จะมีที่แขวนสิ่งอำนวยความสะดวก สำหรับที่นั่งด้านหลังนะคะ จะกว้างขวางและนั่งสบาย จะมีที่วางแก้ว และแอร์ด้านหลังด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งจะเป็นที่จับ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ ISUZU MU-X ปี สองพันสิบหก หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถที่เต็นท์ได้เลยค่ะ เต็นท์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องเดอะมอลล์บางแคค่ะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อที่หน้าจอเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย